บรรยากาศยามเช้าเช้านะคะ พระอาทิตย์ละขึ้นลับขอบฟ้านะคะโผล่ขึ้นมานะคะ เราก็จะไปดูความสวยความงามกันจ้า ตามนกแก้วไปได้เลยนะจ้าว่านกแก้วจะพาไปดูอะไรนะคะ นกแก้วจะพาไปดูดอกไม้สวยๆค่ะ ทุกคนสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆค่ะมันแล้วก็มีเอ่อดอกไม้หลายสายพันธุ์อยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนกแก้วจะพาไปดูนะคะว่ามันมีอะไรมั่งนะคะ แล้วเป็นอะไรมั่งนะคะ แต่นกแก้วก็รู้ชื่อไม่หมดหรอกนะคะ ตามนกแก้วไปได้เลยจ้า ไปกันเลย ค่ะ นกแก้ว ชาแนล นะคะ วันนี้จะพาไปดูดอกไม้หลายๆสายพันธุ์นะคะ ทุกคน เอ่อ อันนี้ก็เป็นต้นพวงเงินพวงทองนะคะ นี่ นี่ พวงเงินพวงทองนะคะ น่าหาซื้อไปปลูกนะคะ บ้านไหนเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนออกดอก มักมีโชคมีลาภนะคะ ทุกคน นี่พวงเงินพวงทองนะคะ นกแก้วก็ว่าจะหาซื้อไปปลูกอยู่นะ อืม มันจะสวย ยิ่งลงดินยิ่งสวยนะคะ พันธุ์นี้นะคะ นี่พวงเงินพวงทองนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ ไปดูค่ะ ไปดูอีก ไปดูอีก เอ่อ ดอกคริสต์มาสนะคะ ไปไป ไป อันนี้ก็คือ ดอกคริสต์มาสนะคะ ทุกคน นี่นี่สวยไหม โอ้โห นี่ ต้นคริสต์มาสนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคน สวยจริงๆ นี่ ดูที่คะนี่สุดลูกหูลูกตาเลยนะ โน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 โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้คริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสนี่ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห อย่างสวย อย่างสวย สวยค่ะ สวยสวยตัวนี้สวยมากๆ โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้โห ต้นคริสต์มาสนะคะนี่ นี่ สวยไหมคะทุกคน สวยจังเลยอ่ะ นี่ โอ้โห ไป วันนี้พาเดิน เอ่อ ทุ่งดอก เอ่อ ทุ่งต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ ต้นคริสต์มาส นี่ สวยงามมากนะคะ ที่ร้านพี่เขาก็จะขายดอกไม้หลายสายพันธุ์นะคะ ใครสนใจอยากมาซื้ออยากมาขายมาได้นะคะ ที่ตลาดไทนะคะ ตลาดต้นไม้ตลาดไท สวยงามมากค่ะทุกคน อุ้ยสวยจริงๆเลย นี่ โอ้โห นู่น อะไรจะสวยประมาณนี้ สวยแท้ นะคะสวยมาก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  นี่ นะคะสวยมากเลย โอ้โหยังสวยค่ะยังสวย วันนี้พามาดูต้นไม้นะคะดอกไม้นะคะอันนี้คือต้นคริสต์มาสนะคะใกล้จะถึงแล้วเนาะยี่สิบห้าธันวานี้ก็คริสต์มาสแล้วเนาะเออใช่ใช่ใช่ สวยค่ะทุกคน มุ้ย แล้วก็ที่นี่ก็จะมีดอกไม้หลายๆอย่างอยู่ด้วยกันนะคะ อืม นี่สวยงามมากเลย โอ้โห เห็นแล้วสะดุดตาเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ราคาต้นเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบ
ซื้อหกต้นขึ้นไปได้ร้อยห้าสิบ
อ๋อซื้อหกต้นขึ้นไปได้ร้อยห้าสิบอู้ทำไมมันสวยจังอ่ะอันนี้มันเป็นมันไม่ใช่มันไม่ใช่สีแดงอ่ะมันออกชมพู
ชมพูจะบอกจะชมพูล้วนก็ไม่ใช่
ใช่ใช่
มันอมอมแดงหน่อยหน่อย
ใช่สวยมากเลย โอ้โห มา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 ดูคริสต์มาส สวยมากเลยค่ะทุกคนเห็นแล้วแบบ โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้เป็นจำพวกแขวนนะคะทุกคนอืมตอนนี้ดูคริสต์มาสไปก่อน <laughs> เพราะคริสต์มาสสวยมากๆเลย โอ้โหสวยจริง โอ้โห แล้วที่ร้านนี้นะคะเอาลงเยอะมากอืม สวยจริงๆนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นโกศลนะคะอันนี้ก็หัวใจเศรษฐี นะคะแต่อันนี้ดอกอะไรไม่รู้นะคะนี่นี่ สวยค่ะดีดีดีก็นี่ก็สวย นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปค่ะดูดอกไม้พวงกันเออดอกไม้แขวนกันไปนะคะอันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อ นี่ดอกผีเสื้อนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นดอกผีเสื้อนะคะ นี่ดอกผีเสื้อค่ะทุกคนสวยมากเลย นี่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 เขาจะเป็นดอกเล็กๆกำลังออกดอกนะคะนี่นี่ ดอกผีเสื้อตัวนี้นะคะนี่ มีสีขาวด้วยนี่สีขาวก็สวย นะคะนี่ มีหลายสีนี่ หลายสีมากเลยไป อันนี้ก็เป็นหนวดฤาษีนะคะนี่นี่ โอ้โห นี่ อันนั้นเป็นสับปะรดสี ไปดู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 ไม้แขวนดีกว่า ไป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  นี่ อันนี้ก็เป็นไม้แขวนนะคะนี่ นี่สวยค่ะทุกคนนี่สวยสวย นี่ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่อันนี้เป็นเบญจมาศนี่ โอ้โหนี่ เบญจมาศนะคะนี่เบญจมาศโอ้สวย นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยสวย กำลังจะบานค่ะทุกคน สวยงามมาก นี่ วันนี้มาดูดอกไม้สวยๆนะจ๊ะนี่ นี่ สวยงามมากนี่ นี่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  ที่ร้านนี้เขาก็จะเอา เข้าหน้าหนาวนะคะเขาก็จะเอาดอกไม้มาจำหน่ายทุกปีนะคะไม่ไม่ใช่ทุกปีหรอกที่ร้านพี่เขาจะมีตลอดนะคะดอกไม้ไม่เคยขาดเลยค่ะทุกคน สวยค่ะสวยสวย นี่นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือดอกเก๊กฮวยนะคะนี่ นี่สวยไหมคะสีม่วงมามีนะคะสีม่วงนี่สีม่วงก็มี สีเหลืองก็สวยค่ะทุกคน สีเหลืองนี่สวยมากๆนี่ นะคะนี่กำลังจะบานเลยนะคะนำเข้ามานะคะนี่นี่ อุ้ยสวยอะ่ะ เออหลายสายพันธุ์หลายสี สวยๆนี่เห็นไหมคะเดี๋ยวจะพาดูค่ะมันกำลังจะบานค่ะทุกคน นี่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 เห็นไหมคะนี่นี่ มันกำลังจะบาน สวยงามมากเลย นี่ สวยค่ะตัวนี้สวยแต่ละสีแต่ละสีนะคะนี่เห็นไหมคะนี่นี่ทั้งหมดเลยนี่นี่ สวยงามมากๆเลยนี่นี่ นี่อันนี้ก็บานหน่อยๆนะคะนี่ ตัวนี้บานหน่อยๆสวย นี่ ไป ทีนี้เรามาดู เป็นแบบแขวนกัน แบบแขวนเขาก็สวยนะคะที่นี่ ก็แขวนเป็นกระถางกระถางเลยนะคะมา อย่างนี้เลยนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะไป ดูกันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้นกแก้วไม่รู้ว่ามันเป็นดอกอะไรนะคะ แต่ก็สวยดีใครที่ชอบเอาไปแขวนบ้านแขวนร้านแขวนอะไรมาได้นะคะที่นี่ นี่เห็นไหมคะเป็นกระถางกระถางอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะแขวนเป็นกระถางอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะคะแขวนไว้ นะคะนี่นี่ สวยค่ะนี่ สวยสวยแต่ละแต่ละแต่ละกระถางนะคะ ข้างล่างก็เป็นดอกไม้อีกนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะนี่ นี่ ดาวเรืองทั้งหมดนะคะที่ร้านพี่เขาเขาก็จะนำเข้ามาประมาณนี้ค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้เป็นแขวนนะคะนี่ ดอกไม้ยังไม่เข้าเยอะนะคะนี่ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ เป็นไงล่ะคะนี่ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ สวยๆทั้งนั้น นะคะนี่ มีหลายสีนะคะหลายสีหลายกระถางหลายแบบนะคะใครสนใจแบบไหนมาเลือกเอาไปได้เลยนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยค่ะจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะจะให้ปรับปรุงยังไงหรือให้แก้ไขยังไง ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอจบไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ